ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันละตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ผมนายอำนวย กลิ่นอยู่ ในนามตัวแทนสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่วันนี้ได้มาทำกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์อย่างหนึ่ง ขณะนี้เรากำลังมีปัญหาต้องสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็น คือเชื้อโรคไวรัสชนิดหนึ่งเรียกว่าโควิด จึงทำให้ทุกส่วนของประเทศมีปัญหา เพราะว่าเราอยู่ด้วยการพึ่งพาการท่องเที่ยว มีปางช้างจำนวนมากอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และขณะนี้อยู่ในภาวะยากลำบาก เนื่องจากว่าขาดนักท่องเที่ยว พอไม่มีนักท่องเที่ยวช้างก็ขาดอาหารครับ ขาดผู้ดูแล แม้ว่าเราจะเป็นคนพิการแต่เราก็เป็นคนไทยครับ มีอะไรที่เราจะแสดงน้ำใจในยามทุกข์ยามยากของบ้านเมืองได้ เราก็ควรจะช่วยกันทำจำนวนที่เรามาบริจาคแม้ว่าจะไม่มากนัก แต่เราคิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยช้างได้ เพราะเหตุว่าช้างเนี่ยเขาบอกว่ากินเท่าไหร่ไม่มีอิ่ม ฉะนั้นผมคิดว่าเราควรจะช่วยช้างให้ได้มีอาหารประทังชีวิตอยู่ต่อไป แล้วก็พวกเราทุกคนมีโอกาสช่วยได้ครับ ผมก็อยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีอำนาจในการดูแลประเทศ เพราะว่าผมเองคนเดียวคงไม่สามารถที่จะอุ้มช้างไว้ได้ เพราะว่าช้างตัวใหญ่ ฉะนั้นพวกเราขอให้ช่วยกันรักษาช้าง ซึ่งเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเราไว้ ให้ได้อยู่คู่กับประเทศและก็อยู่คู่กับโลกตลอดไปครับ